กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแฟนคลับพี่ทุกคนดาผู้และช่องทุกท่านนะครับรวมถึง Subscribe ทุกคนขอกราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
พี่ คิวกินน้ำเปล่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยในช่วงอากาศที่ฝนตกแบบนี้นะคุณผู้ชมเอ้ย อากาศเย็นสบายๆแบบนี้
สั่งเย็นตาโฟเอาเส้นอะไร
Connected.
จ้าเราเย็นตาโฟเหรอ
เส้นอะไร
เอาเส้นเล็กก็ได้เบื่อเส้นหมี่ละ เปลี่ยนแนวบ้าง
Sound muted.
จะไว้นานๆมันจะอืดไหม
งั้นเอามันมีเส้นอะไรบ้างนะ
บะหมี่เส้นเล็ก
เอาเกี๊ยวกี่มีปะ
เกี๊ยวหี
เออ อยากกินไม่ได้กินนานละ
เกี๊ยวหี
เกี๊ยวอี
เกี๊ยวหีใช่ไหม
อะไร
ก็เกี๊ยวหีใช่ไหมล่ะ
เออเกี๊ยวอี
เย็นตาโฟเออก็แค่นั้นแหละ เอาแห้งเอาน้ำเลยนะ
บอกเอาหมาดๆอ่ะเอาที่แบบว่ามือแล้วมือจุ่มลงไปแล้วมันไม่จมแบบครึ่งนิ้วอ่ะมันหมาด อย่าบิดแห้งมากนะ ลงไวไม่ไวครับไม่ลงไวไม่ลงไว Say hi boss say hi say hi ค่ะ say hi ค่ะ เอออากาศดีดีวันนี้มาเร็วจุงอ๋อไม่วันนี้ที่มาเร็วเพราะว่าจริงๆอ่ะใจหนึ่งอ่ะอยากมาเล่น PUBG อยากจะโดด PUBG ก่อนสักเกมแล้วค่อยเข้า GTA ไง เออแต่พอไปมาแล้วก็ช้าอยู่ดีสุดท้ายแล้วก็จะทุ่มหนึ่งแล้วก็กูก็ไม่ได้โดดอีกแล้วตามเคย เออการอยากมาโดดเล่น PUBG สักเกมสองเกมอะไรเงี้ยอยากเล่น เออผมอยากเล่น PUBG ครับการรีบมาไวๆแบบจะมาโดด PUBG ก่อนไงแล้วเอ้ยสักเกมสองเกมสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบเอ้ยแบบ feel อยากเล่นไง เออเลยแบบขอโดดก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้แบบอยากจะมาขอโดด PUBG หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเข้าประเทศอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ว่าคุณผู้ชม ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมนี่แม่งรู้สึกว่าผมแม่ง respect เชิ้ตดำมากอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะ อันนี้พูดแบบพูดกันตรงๆเลยคือ ผมรู้สึกว่าเขาเจ๋งอะไม่รู้ดิไม่รู้คือไม่ได้อาจจะไม่ได้เจ๋งในเรื่องฝีมือหรือว่าอะไรแต่แค่ผมรู้สึกว่าเออเขาแบบ เขากล้าเล่นดีอะเขากล้าเล่นกล้าจะเดิน story กล้าจะเล่นกล้าจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเขาก็ไม่งงแงไม่อะไรเลยนะคือผมแอบรู้เรื่องหลังบ้านมาครับคุณผู้ชมว่าเหมือนกับว่า ทางเชิ้ตดำเนี่ยเมื่อวานเขาตอนที่เราโดนเราเอาเข้าตู้ไปอ่ะคือเมื่อวานอ่ะของเขาอ่ะไม่ถูกลด tier ครับคือของบางอย่างไม่ถูกลด tier ของบางอย่างไม่หายไปแต่เหมือนกับว่าเขามาแจ้งทาง หลังบ้านเองว่าเอ้ยแบบเอ้ยของเขาไม่หายนะมาเอาของออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเชี่ย มันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะ ไอ้เชี่ยแบบแม่งเจ๋งสัตว์ แบบคือต้องบอกว่าเราอะเจอมาก็เยอะนะเจอมาก็หลายแก๊งเจอมาก็หลายประเทศ คือเจอมาทุกแบบอะ ไม่ว่าจะแบบเหลี่ยมสุดๆหรือจะแบบเจอแบบรู้สึกว่า แข็งสุดๆหรือเจอแบบเท่สุดๆอะไรอย่างเงี้ยคือเจอมาทุกแบบแล้วแต่แบบนี้ยังไม่เคยเจอเลย คือเขาไม่ร้องสักแอะเลยนะไม่แบบว่ามีอาการแบบเฮ้ย OC หรือจะแบบงอแงอ้างนู่นอ้างนี่คือไม่มีเลยนะ ผมแม่งรู้สึกแบบเชี่ยเจ๋งว่ะ มันเลยยิ่งทำให้รู้สึกผมอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมมาแล้วผมเคยบอกไปแล้วว่ามีวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขากล้าจังวะแบบกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย คือผมชอบตรงที่ว่ามันมีช็อตที่คนดูจำช่วงที่ประเทศเราโดนยิงรัวๆได้ไหมครับที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าไอ้ที่จริงๆคือเขาอ่ะจะไม่เข้าก็ได้จะแกล้งอ้างว่าเพื่อมันหลุดอ่ะผมนอนเลยดีกว่าก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเลือกที่จะเข้ามาต่อเข้ามาต่อเข้ามาต่อผมเลยรู้สึกว่าเชี่ยเจ๋งว่ะ คือวันนั้นแม่งหลุดแบบหลุดรัวๆนะแต่เขาเลือกที่จะเข้ามาต่อแบบไอ้เหี้ยรู้ว่าสู้ไม่ได้อะก็ยังจะเข้ามาต่อสู้ไม่ได้ก็เข้ามาอีกไม่ได้โดนยิงสู้ไม่ได้ก็ยังเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเจ๋งนะคือแม่งเจ๋งเจ๋งมากคือถ้าเป็นแบบหลายๆคนที่เราเคยเจอมาเขาก็คงจะแบบเฮ้ยออกเลยดีกว่าไม่เอาละเฮ้ยไม่แลกดีกว่า แลกไปทำไมวะรู้อยู่แล้วสู้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยแต่เขาทำให้ดูเลยนะแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งแบบคือแลกอะแลกคือแลกอะมีเรื่องคือมีเรื่องแบบตีคือตีอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้เหี้ยเจ๋งดี เจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมากครับเจ๋งมากจริงๆจริงๆเลยแอบนึกคิดถึงตอนที่แบบว่าเป็นดูไว้ยุคแรกๆที่เราทำที่แบบว่าเราสู้ไม่ได้แต่ก็จะสู้อ่ะเจ๋งดีว่ะ ชอบเลยอ่ะ เฟี้ยวดีครับเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีเป็นแก๊งที่แบบว่าคอนเซปต์เขาแบบ ได้อ่ะ คือหรือแบบไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ้ยเพราะเขารวยหรือเปล่าเติมกาชาเยอะหรือเหี้ยอะไรก็ตามผมก็ไม่รู้นะแต่สุดท้ายแล้วคนเติมกาชาเยอะแบบเขาก็มีอ่ะคือมันไม่ได้เขาก็ไม่ได้เติมเยอะสุดในประเทศเรานะ แต่มันมีคนที่เติมเยอะกว่าเขาอ่ะแต่ก็ยังไม่แบบกล้าแลกเท่าเขาเลยนะ <laughs> เจ๋งดีเจ๋งดีเจ๋งดีครับเจ๋งดี ตอนนี้จบแล้วใช่ไหมยังไม่ทราบครับก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันในประเทศเคลียร์กันในประเทศครับก็ต้องรอดูว่ามันจะไปในทิศทางไหน ใช่ใช่ครับก็ต้องรอดูกันขออนุญาตไม่ spoil แล้วกันนะจ๊ะ
โอ้ย
แต่เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง นับถือนับถือนับถือเจ๋งมากเจ๋งมากกล้าเล่นกล้าเล่นกล้าแลกกล้าได้กล้าเสีย ใช่ครับแล้วคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นๆหน่อยนะแบบเขาลากผมก่อนหรือเขาอุ้มผมหายสวนคืนอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่อยากคิดภาพ เจ๋งจัด โอ้โหผมว่ารอบนี้แม่ง มันอาจจะทำให้เชิ้ตดำเนี่ยแม่งได้ประกาศศักดาใน whatcity นะแบบไอ้เหี้ยแบบ ว่าแก๊งเขาอย่างน้อยก็ไม่ยอมอ่ะ <laughs> จริงคืออย่างน้อยแก๊งเขาก็ไม่ยอมอ่ะก็สู้อ่ะสู้ไม่ได้ก็สู้อ่ะ เฟี้ยวครับเฟี้ยวเฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากจริงคือเมื่อวานพูดตรงๆแบบผมจะไปคุยกับเขาผมยังรู้สึกละอายใจเลยพูดกันตรงๆนะแบบพูดกันแบบตรงๆเลยอะ แบบเมื่อวานจะไปคุยยังรู้สึกแบบ เชี่ยแม่งรู้สึกละอายใจไว้สัส ไอ้เหี้ยไม่ร้องสักแอะไม่มีอาการร้องไม่งองแงเหี้ยอะไรทั้งสิ้น จริงนับถือใจดีครับนับถือใจนับถือใจ
เขาสั่งตะหลิวไว้ทิ้งไว้ให้นะ
ไม่เอาตะหลิวอื่นได้ปะ
สั่งไปแล้ว
เวรกรรม
แล้วจะกินอะไรก็เลือกเอาหัวเงือกินด้วย
ไม่รู้ว่ากินอะไรดี
แล้วจะพูดทำไม
มันเบื่ออาหารในแก๊ปอะ
เขาก็เบื่อแต่เราก็ต้องกิน
กินเพื่ออยู่
อยู่เพื่อกิน
พูดอะไรเนี่ย
จะกินอะไรก็เลือกเอาเองแล้วกันนะ
กินไงก็เลือกเอาแต่ถ้ากินเราอะ
ไม่ต้อง
นี่จริงจริงจริง
ทะลึ่ง
แก๊สคุณภาพนะ น่าสนใจอ่ะน่าสนใจดีครับน่าสนใจดี ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสนะถ้าสมมติว่าแบบมีโอกาสจริงนะแบบว่ามีโอกาสในความหมายคือแบบว่าถ้ามีโอกาสได้เล่นแก๊งเดียวกันนะผมว่าแม่งน่าจะมัน สุดดีสุดดี ถึงแม้ว่า story ในประเทศเขาจะพูดว่าเขาไม่ชอบเราก็เถอะ แต่แม่งก็สุดอ่ะคนในแก๊งเขาสุดอ่ะ ที่คนในแก๊งแม่งสุดดีเจ๋งจัด ยังแล้ววินเทอร์ไม่ลงแข่งเหรอลงแข่งครับน้องๆวินเทอร์เฟลลงแข่งครับก็ชื่อแก๊งที่ชื่อวินเทอร์ไง ถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ ชื่อว่าวินเทอร์มั้งครับชื่อว่าวินเทอร์ พี่ก็ปั้นแก๊งเขาดิ ไม่เอาไอ้เหี้ยคนในแก๊งเขาไม่ชอบเราจะไปปั้นเขาทำไมอะถูกปะล่ะ คือคนในแก๊งเขาอะไม่ชอบเราสุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่อยากไปเจอหน้าให้เขาไม่ชอบอะก็เป็น story ภายในประเทศไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนั้นดีกว่า
แหม
ใช่
เดี๋ยวนี้มีผู้หญิงโพสถึงใน นี่เลยเหรอ
จะรู้เหรอใครรู้จักที่ไหนอะ
ไม่รู้หรอกแต่เป็นเม้นบอกเขา
ฮ่าฮ่าเข้าใจไหมจะบ้าไงรู้จักที่ไหนล่ะมันคนไทยไหมยังไม่รู้เลย
แต่ แต่ก็เม้นไง
ก็เขามาเมนก็เราก็ต้องไปบอกดิเฮ้ยบ้าเปล่าเนี่ย
แหมโพสงี้ตายหาเลย
เอาพวกนี้ก็ตายห่าก็ถูกแล้วพวกนี้กูตายห่าพอดี มันโพสบ้าโพสบออะไรมาเป็นไว้อะไรของเขาอะ
แต่คนอื่นไม่เห็นตอบเม้นคนอื่นแบบว่าทุกคนเลย
ชีวิตนะขอดูดิไอ้เหี้ยชีวิตวัยรุ่นนะ ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย ไอ้คิดดูดิมึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยน่ะโดนคิดเอาแต่ก็อย่างว่าแหละพอท้ายแล้วผมมีแป๊บซี่กินปุ๊บซ่าปั๊บหายเครียดปุ๊บ ซาจุมสปอนชัวร์ ไม่ใช่กูโฆษณาไปแล้วทำตัวเหมือนโฆษณาไปแล้วแหละไม่มีอะไรเผื่อว่าสักวันเขามาดูก็แบบเฮ้ยเฮียไอเด็กคนนี้แม่งไปได้ว่ะแบซี่ลงเลยอย่างนั้นให้กูกินฟรีอ่ะก็พอแล้ว จริง ใช่ยังไงก็แบบว่าอย่างน้อยขอให้กินฟรีอ่ะขอให้กูกินฟรีสักเดือนหนึ่ง2 เดือนก็ได้เอาจริงไม่ต้องจ่ายตังค์หรอกขอให้กินฟรีก็โอเคละ เออแบบมีเป๊ปซี่ส่งมาที่บ้านอ่ะสักวันสักเดือนละ4 ลังอะไรอย่างเงี้ย5 ลังเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลย ไม่ดื้อเลย จริงไม่ดื้อเลย คีย์บอร์ดทำความสะอาดบ้างเขาดูเห็นได้ไงว่ามันสกปรกวะไม่สกปรกเนี่ยสกปรกเหรอ
หวี
ไม่สกปรก เนี่ย
สกปรกยังมดขึ้นน่ะ
ไม่แต่ว่ามันไอ้นี่แล้วมันเช็ดไปบ้างแล้ว มันเช็ดไปบ้างแล้วไง
ที่รักต้องพิจารณาตัวเองนะ
ทำไมวะ
มดขึ้นคีย์บอร์ด
มดขึ้นคีย์บอร์ดแสดงว่าเป็นผู้ชายที่หวานมาก
สกปรก
หวายตายแล้ว อยากโดดร่มอ่ะพวกวันนี้ขอโดดร่มก่อนนะคนดู โอ้ยเยี่ยมวันเล่นกันเต็มแล้วนี่หว่า สร้างตีใหม่ก็ได้วะสัตว์
Sound resumed. Channel switched.
ภารกิจก่อนเปล่าภารกิจก่อนเปล่า
เอ้ย ไอ้เหี้ย Starix นี่มันมาเกาะแรงตี้นี้เหรอวะ
มันตายแล้วมันตายห่าไปเซเว่นแล้ว
โอ้ตายห่าไปเซเว่นรอเอาแรงฟรีไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมันมา
แบงค์สวัสดีพี่
สวัสดีน้อง
สเกลไอ้สัมอย่าพูดอย่าด่าสเกลทีมกู
<laughs>
คนหาตำแหน่งพี่แบงค์พูดดีๆ
สเกลกู เมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หาจริง
อะไรนะ
กระโดดดูกระโดดเช็คตายเลย
เป็นคนหาตำแหน่งทีมผม
ไม่ใช่เหรอเขาหาตำแหน่งทีมเองเหรอ